ครับสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest ทุกๆคนทุกๆท่าน วันนี้เราก็มาอยู่ในกันกับเซิร์ฟ สี่ศูนย์สอง กับพลังรวมที่ สามสิบสี่ ล้าน นี่นะครับ โปรไฟล์ประมาณนี้ มีกรอบ ดวลสิบแข็งแกร่งนะ มีรูปไซตามะ มีบอลลูนด้วยนะครับ กรอบนี่มีกรอบเป็ด พลังอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ผ่านด่าน สองร้อย ตัวละครสุดเก่ง สองร้อยห้า กิลด์ที่สี่ ตัวละครในทีม ราชาทะเลลึก เอดาบวก ห้าดาวเหลือง และ ห้าดาวม่วง อาวุธสามดาว อุปกรณ์ เซตมือปืนนะครับ ติดคิจะเพิ่ม damage ทั้งหมด ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มพลังโจมตีของตนเองอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ การ์ด buff นี่ครับ สี่ดาว สามดาว สามดาว แต่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
僕は自分の街さえ守れればいいから。
ต่อไปหมาเฝ้าบ้านแมน หรือ วัดด็อกแมน ห้าดาวเหลืองและ ห้าดาวม่วง อาวุธสามดาว อุปกรณ์เป็นประมาณนี้ โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ การ์ด buff สี่ดาว สี่ดาว สามดาว ส่วนใหญ่เป็นโจมตีนะ ด้วง หรืออาชูล่าคาบุโตะ เอส เอส อาร์ บวก ห้าดาวเหลืองและ ห้าดาวม่วง passive สองนะ อาวุธสามดาว อุปกรณ์เซตชุดสูท เพิ่มการสะท้อน damage ของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลังเคลื่อนไหวจะฟื้นฟูค่า เอช พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟูมากเลยตัวนี้ การ์ด buff เพิ่ม เอช พี นะ สี่ดาวทั้งนั้นเลย ต่อไปอัศวินจักรกลบวกคอตูม สี่ดาวเหลืองและสี่ดาวม่วง อาวุธสามดาว เซตแฟตนะ เพิ่ม speed อันนี้เป็น เอช พี กับโจมตีนะ ต่อไปเมลซากาด เอส เอส อาร์ บวก สี่ดาวเหลือง สี่ดาวม่วง อาวุธสองดาว อันนี้เป็นเซตชุดสูตรนะ เป็นสะท้อน damage คล้ายๆกับด้วงเลย อันนี้เป็นโจมตีและก็ เอช พี ต่อไป ซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ บวก สามดาวเหลือง สองดาวม่วง ประมาณนี้ อาวุธสองดาว เซตมือปืนนะ ติด critical และจะเพิ่ม อันนี้เหมือนกับอีกตัวหนึ่งเลย เมทัลเบด เอส เอส อาร์ บวก ห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วงนะ อาวุธสองดาว ประมาณนี้ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ปั้นนะ แทงท็อปมาสเตอร์ เอส เอส อาร์ บวก เป็นเซตนี้เลย เซตมายากล ต่อไปเกริวกันซุป เอส เอส อาร์ บวก สี่ดาวเหลือง ห้าดาวม่วง อาวุธสองดาวนะ ต่อไปโบลอสนะครับ
俺のパワーを封印する役目を持つ鎧が。
ประมาณนี้ แล้วก็บาคุซัน
爆弾様に命令する。
อันนี้เป็นฟูบุกิ ร่างปลาทอง
この俺にでかい態度さえ取らな
ส่วนนี้โซนิกนะ อาวุธสามดาว
よかったんだが。
กาโร่
ああ、期待。俺には普段から怪人駆除の
แฟต ปู่บอม เดี๋ยวเราไปดูที่กลยุทธ์กันต่อนะ นี่นะ ประมาณนี้ รูน ไปต่อที่รูนนะ รูนครบทุกหน้านะ เวลหนึ่ง ไปต่อที่กระเป๋าของดองครับ เยอะมาก ตัวดำเก้าสิบเอ็ดใบนะ ตัวอาวุธอีกสามสิบใบ ตัวแดงห้าใบ ตัวเหลืองสองร้อยสามสิบสามใบ นี่ครับกำไรข้อมือเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ชิ้นส่วนสากลปีศาจอีกห้าสิบหกอัน นี่ครับของดองมีประมาณนี้ ขาดเกินค่าอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันให้ดูนะ นี่นะสิบเจ็ดล้าน ฝั่งเขาได้เปิดก่อนเป็นแฟลชประกายแสง เอส อาร์ บวกนะ
絶技。
อันนี้อาวุธสองดาวนะ เมลซากาดผมครับ จังหวะนี้ เจ็ดแสน ต่อด้วยราชาทะเลลึก ล้านสองนะ ด้วงครับ อาชูราคาบุโตะ สัตว์เด็กน่าจะไม่เหลือนะ เอ้ย เหลือ ต่อด้วยโบลอสฝั่งเขาล่างแรก เก้าพันห้านะ แต่ไม่เข้าเลย ต่อด้วยจักรพรรดิเด็ก สี่แสนห้า ม้าฝั่งผมครับวิ่งชน อย่างเท่ครับวิ่งตัดสายฟ้า เจ็ดล้าน ราชาทะเลลึกต่อ สามสิบเก้าล้านหรือเปล่า ซอมบี้แมนครับ สามล้านห้า เรียบร้อยครับ เมลซากาดน่าจะปิดฉากนะรอบนี้ เหลือแฟดครับเรียบร้อย หกสิบสี่ล้าน สี่ล้าน หกล้าน หกสิบเจ็ดหรือเปล่า สิบเก้าล้าน เดี๋ยวเราไปตีบอสสะสมให้ดูนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ หากใครสนใจ ไอ ดี นี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ลิงก์ใต้ YouTube นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์และชื่อเฟซไว้ให้ และข้อมูลของ ไอ ดี นี้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามและกดไลค์ให้ผมนะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลยนะครับ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้ติดตาม เก้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะครับ มีเครดิตอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่ นะ ที่ ที่มีรูปกดเป็นแบบมีเฟซบอทมาปั๊มนะ นี่ครับ หน้าตาเฟซก็ประมาณนี้